ครับ สวัสดีครับ SPK Global Media นะครับ วันนี้เรามาเจอกันในตอนที่ 2 ในเรื่องการสรุปเหตุการณ์สังคมเศรษฐกิจการเมืองและการเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบัน เผอิญว่ามีคนแซวมาบอกว่า ดร.โอและ ครูโอ ใส่หมวกนะครับสงสัย เส้นผมจะบางมากก็เลยต้องใส่หมวกจริงๆแล้วก็กลางๆนะครับไม่อะไรมากแต่ว่าเราใส่หมวกนี่เป็นแฟชั่นนะครับก็ต้องขออนุญาตใส่หมวกเพื่อให้มัน เข้ากับบรรยากาศ สมัยใหม่สักนิดนึง นะครับ <laughs> เรื่องการเปลี่ยนแปลงสังคมโลกเนี่ยนะครับ คือถึงวันสอบ เราเตรียมตัวไปสักระยะหนึ่งใกล้ๆกับ เวลาสอบ อ่านหนังสือพิมพ์อาจจะกระชั้นในช่วงก่อนสอบสักสัปดาห์หรือจากนี้ไปเนี่ยถึงวันสอบ7 วันหลังจากนั้นไม่ต้องอ่านแล้วครับเป็นเรื่องเก่าแล้วจะ <coughs> ส่วนใหญ่จะออกข้อสอบไม่ทันแล้ว แต่ถ้าจะอ่านหนังสือพิมพ์ก็แนะนำอ่านรายสัปดาห์ หรือถ้าอ่านทุกวันก็เปลืองสักหน่อยนะครับแต่ก็เป็นเรื่องจำเป็นนะครับทีนี้ เราก็มาคุยกันต่อนะครับเรื่อง ที่เราจะ เตรียมสอบกันนะครับก็ <coughs> หนังสือ ที่บอกไปนะครับ เหตุการณ์ปัจจุบันในเรื่องนี้เนี่ย จริงๆของเราก็สรุปได้ครบถ้วนสมบูรณ์ดีมากนะครับก็เลยมีคน สั่งมาเยอะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะส่งทันหรือเปล่านะครับวันที่16ก่อนสอบเนี่ยแต่ก็จะพยายามให้ถึงที่สุดนะครับ ก็ทั้งสองเล่มนะครับวิชาชีพครูนี่ก็เกี่ยวข้องกับวิชาการศึกษาทั้งหมดเลยแล้วก็โดยละเอียด ใช้สอบวิชาเอกได้ด้วยก็จะ ไม่ธรรมดานะครับ ทีนี้เรามาต่อกันเรื่อง เนื้อหานะครับ เนื้อหาที่เราจะ เตรียมตัวกันนะครับก็ต่อมาก็จะมาเป็นเรื่อง บุคคลสำคัญต่างๆ ของโลกนะครับอันนี้เรื่องโลก ถ้าจะไม่รู้จัก โดนัลด์ ทรัมป์นะครับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ก็ <coughs> กำลังจะเลือกตั้งใหม่ในเดือน อาจจะปลายปีนะครับ ก็คอยดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับที่สำคัญเนี่ย ผมอยากจะให้ไปดูที่ว่าใครเป็นคู่แข่งโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่ง จริงๆแล้วมันก็เปิดตัวมาหลายคนเพียงแต่ว่า ถึงวันใกล้ๆเนี่ยก็จะมี เรียกว่า ตัวแทนพรรคที่เลือกแล้วแล้วก็ลงตัวแล้วเนี่ยเข้ามาแข่งนะครับเพราะนั้นอันดับแรกเนี่ยรู้จักทรัมป์ก่อน คนที่สองก็ สีจิ้นผิงก็คือประธานาธิบดี จีนหรือสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยซึ่งเป็น คู่แข่งในปัจจุบันก็คือประเทศที่ เป็นผู้นำโลกนะครับตอนนี้ก็ต้องจี้กันอยู่สองประเทศเนี่ย หลักๆเลยแล้วก็ส่วนคนที่สามก็ ปูตินเป็นประธานาธิบดีรัสเซีย ฝรั่งเศสก็อ่อนลงไปหน่อย อังกฤษนะครับก็ หายก็คือก็ไม่ค่อยได้นั่นนะครับคือไม่ค่อยได้มีบทบาท ทางสังคมเท่าไหร่ ทีนี้ ที่สำคัญเนี่ยครับข้อ 2.6 เป็น เลขาธิการสหประชาชาตินะครับเป็นบุคคล สำคัญของโลกคนหนึ่งนะครับเป็นผู้เชื่อมโยงโลก โดยระบบ อันโตนิโอ กูเตเรสนะครับชาวโปรตุเกส นาย เลขาธิการอาเซียน นะครับ เลขาธิการอาเซียนก็มีคนใหม่นะครับตอนนี้ นี่นะครับดาโต บากูกาลิมจอก สัญชาติบรูไนนะครับ ได้รับแต่งตั้งเป็นเลขาธิการอาเซียนคนที่14อันนี้ก็บุคคลสำคัญของโลกนะครับ ทีนี้เราก็มาดูต่อนะครับดูเพิ่มเติมไปนิดหนึ่งเพราะว่าข้อสอบเนี่ยจะออก อาเซียนนะครับ เดิม มีทั้งหมด เนี่ยนะครับ เดิมมีผู้ก่อตั้งในไทยมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์แล้วก็สิงคโปร์ นะครับไทยเป็น เรียกว่าเป็นตัวตั้งตัวตีในการก่อตั้งนะครับ โดย เนี่ยนะครับพันเอกถนัดคอมันเป็นคนเสนอรัฐมนตรีต่างประเทศสมัยนั้นเพื่อ ร่วมกันทางทั้งธุรกิจและก็ทั้งคือเศรษฐกิจและสังคมความปลอดภัย นะครับ ทีนี้ก็ ประเทศเพิ่มเติมมาใหม่นะครับบรูไนเวียดนามลาวพม่า กัมพูชา ประเทศที่มาหลังสุดคือกัมพูชา แล้วก็ เรียกว่าการรวมกันเพื่อที่จะให้เกิด ความมั่นคงทั้ง เศรษฐกิจสังคมแล้วก็ ความปลอดภัยของประชาชนเนี่ยนะครับที่เราบอกว่า อาเซียนจะเป็นอาเซียนที่แท้เนี่ย เดือนธันวาคม 2560 นะครับ ก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นอาเซียนไปแล้วแต่ว่าการบริหารจัดการประเทศก็ยัง คล้ายๆเดิมอยู่นะครับสินค้า ภาษีก็ เก็บกันบ้างโดยประเทศ เล็กๆก็อยากจะได้ภาษีประเทศใหญ่ๆอยู่นะครับก็ยังไม่ลงตัวยังไม่ปลอดภาษีกันนะครับ ที่สำคัญ เนี่ยนะครับ ประเทศคู่ค้าเนี่ยนะครับ ประเทศคู่เจรจา ถ้าบอกอาเซียนบวก3คือประเทศใดส่วนใหญ่ข้อสอบมักจะออกนะครับ อาเซียนบวก3จีนเกาหลี ญี่ปุ่นนะครับเกาหลีต้องเกาหลีใต้นะครับอย่าไปเอาเกาหลีเหนือนะ เพราะว่าเกาหลีเหนือเป็นคอมมิวนิสต์เขาไม่เป็นประเทศเผด็จการเขาไม่ร่วมกับใครอยู่แล้วนะครับ อาเซียนบวก6ก็มี อาเซียน3เนี่ยนะครับบวกกับออสเตรเลียนิวซีแลนด์อินเดีย อาเซียนก็มีประชากร800 ล้านเนี่ยนะครับ ถ้าบวกกับอาเซียนบวก6ปุ๊บ อินเดียก็ 1,200 จีนก็ 1,400 ญี่ปุ่นก็ เท่าไหร่400 ล้าน200 ล้านนะครับเกาหลีใต้ก็100 กว่าล้านออสเตรเลียก็ 300-400 ล้าน รวมแล้วก็ 2,000 กว่าล้านเนี่ยถ้าคู่ค้าใหญ่นะครับตลาดใหญ่ก็รายได้มันก็จะดีนะครับหลักการเจรจาคู่ค้า ดูฐานประชากรฐานการบริโภคเป็นหลักนะครับถ้าบวก9ก็ เพิ่มรัสเซียสหรัฐแคนาดาก็รวมเป็น 3,000 กว่า ล้านคนนะครับ ถ้าอาเซียนบวก8เนี่ยครับบวก3บวก3บวกอันนี้ไม่มีแคนาดา อันนี้ก็ แนวความจำสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้เรานำไปใช้ใน การสอบเป็นคู่เจรจาก็คือ เวลาเราประชุมอาเซียนเหมือนอย่างที่ผ่านมาเนี่ยประชุมที่ กรุงเทพเนี่ยนะครับเดือนพฤศจิกาที่แล้วเนี่ย ประเทศ คู่เจรจาก็จะมาตกลงกันเรื่อง ธุรกิจนะครับว่ามีอะไรจะซื้อจะขาย ครับมีปัญหาอะไรก็มาประชุมย่อยกันนะครับ ในระดับรัฐมนตรีต่างประเทศหรือรัฐมนตรีพาณิชย์ หรือผู้เกี่ยวข้องนะครับก็จะมีการประชุมเจรจากัน ส่วนใหญ่สหรัฐอเมริกาก็ จะมานะครับมาเองแต่ปีนี้ก็ เรียกว่า ไม่ได้มาก็ส่งผู้ช่วยรัฐมนตรีมา ก็อ่อนลงไปหน่อยเพราะว่าจีนเข้ามา มีอิทธิพล หนักขึ้นนะครับเป็นว่าสหรัฐเนี่ย ผู้นำไม่ได้มานะครับอันนี้สัญลักษณ์อาเซียนนะครับที่สัญลักษณ์การประชุมอาเซียนครั้งที่35นะครับที่ผ่านการพิจารณาเป็นสัญลักษณ์แล้วก็มีความหมายนะครับ อันนี้คือตาเป็นพวงมาลัยนะครับ จาก EEC จากอาเซียนที่เรารู้จักนะครับเราก็ จะมาต่อที่ เรื่องใหม่ทางการศึกษาสักนิดหนึ่งนะครับเขตพื้นที่นวัตกรรมอันนี้ สำหรับใช้ในการสอบการปฏิรูปการศึกษาก็ได้นะครับดูว่า มันมี แนวความคิดใหม่เรื่องการกำหนดให้มี พื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษา ก็คือ เดิมคงจะเป็นเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชน ในเรื่องการจัดการศึกษาตามพรบการศึกษาแห่งชาตินะครับแต่ว่า คนขับเคลื่อนเนี่ยอาจจะ อ่อนไปหน่อยก็เลยทำให้เกิดแนวความคิดใหม่ขึ้นมาว่าการพัฒนาการศึกษาเนี่ย ในคลิปที่ผมเคยพูดเรื่องในเรื่องการปฏิรูปการศึกษา ซึ่งไปต่อไว้กับ การเรียนการสอนหรือ วิชาการศึกษาเนี่ย ก็ มองว่าการจัดการเรียนของครูหรือการบริหารการศึกษาของสถานศึกษาเนี่ย ไม่ค่อยเน้นการประเมินผลหรือการวิจัยนะครับทำให้ คุณภาพการศึกษาเนี่ยไม่ต่อเนื่องไม่มีหลักฐานร่องรอยไม่มีความชัดเจนเรื่องผล ของงาน ก็เลยคิดเป็นเขตพื้นที่นวัตกรรมขึ้นมาเพื่อที่จะ เป็นยุทธศาสตร์หรือว่าเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่จะทำให้ ท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการศึกษาก็โดยองค์กร3ส่วนก็คือภาครัฐประชาชนแล้วก็หรือเอกชนกับประชาสังคมนะครับเข้ามาช่วยกันในเรื่อง เสนอความคิดเห็นทางการศึกษาเพื่อที่จะ ปรับปรุง การบริหารงาน ของ เขตพื้นที่หรือของโรงเรียนในจังหวัดนั้นนะครับก็เลยทำให้เป็นพื้นที่นวัตกรรมก็คือเมื่อ โรงเรียนหรือสำนักงานเขตพื้นที่หรือสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเนี่ย รวบรวมผู้ที่จะเข้ามามีส่วนช่วยเหลือการศึกษาก็คือ ภาครัฐเอกชนแล้วก็ประชาสังคมเนี่ยเข้ามาช่วยกัน กำหนดแนวทางการพัฒนา สถานศึกษาแล้วก็ขออนุญาตตั้งเป็น พื้นที่นวัตกรรมกับ ศึกษาธิการจังหวัดนะครับ เพื่อที่จะขอ จดแจ้งอะไรต่างๆเนี่ยแหละนะครับขอขึ้นบัญชีอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็มีการพัฒนางาน ในเขตพื้นที่นั้นจน คือในโรงเรียนนะครับในเขตจังหวัดนั้นแหละไม่ใช่เขตพื้นที่การศึกษานะครับเป็นเขตพื้นที่นวัตกรรม ก็อาจจะมีโรงเรียนที่พร้อม เป็นพื้นที่นวัตกรรมสัก5โรง3โรง5โรงแล้วแต่ที่องค์กร3ส่วนคือรัฐเอกชนและประชาสังคมเนี่ย เสนอ ขอตั้งแล้วก็ทำกิจกรรม รายปีก็สรุปผลการ ดำเนินการเพื่อที่จะตรวจสอบประเมินว่าได้มาตรฐานไหม พอที่จะเป็นเขตพื้นที่นวัตกรรมไหมทางรัฐจึงจะ ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน ทั้ง ทรัพยากรนะครับทั้งบุคคลเครื่องมืองบประมาณ เข้ามาโดยเป้าหมายก็ นี่นะครับคิดค้นและพัฒนานวัตกรรมสำหรับพื้นที่นั้นๆก็คือตามบริบทหรือตามพื้นที่แล้วก็ แก้ปัญหา ตัวที่2ก็คือความเหลื่อมล้ำความเหลื่อมล้ำก็ ที่เราพูดกันนะครับเรื่องความเสมอภาคโอกาสกับความเสมอภาค equality เนี่ยครับ ก็คือความเหลื่อมล้ำว่าโรงเรียนดีโรงเรียนใหญ่โรงเรียนในเมืองก็จะดีกว่าโรงเรียนเล็กเพราะฉะนั้นโรงเรียนเล็กก็สามารถที่จะเสนอนวัตกรรมพัฒนาสถานศึกษาของตัวเองได้โดย เครือข่ายอย่างน้อย3ภาคส่วนที่ผมพูดไปนะครับ รัฐเอกชนและก็ประชาสังคมนี่ครับกระจายอำนาจ ลงมาเพื่อก็คือให้เขาคิดเอง แล้วก็เสนอตัวมาว่าจะพัฒนาการศึกษาในส่วนของสถานศึกษายังไงนะครับเรียกว่าเขตพื้นที่นวัตกรรมการศึกษานะครับ ขั้นตอนก็คือเนี่ยนะครับให้คณะผู้เสนอโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการศึกษาจังหวัด เสนอต่อคณะกรรมการนโยบายก็คือนั้นคณะกรรมการนโยบายระดับชาตินั่นแหละ นะครับซึ่งมีนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่ รัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานเนี่ยเป็นผู้พิจารณานะครับก็มีคำสั่ง ออกมาแล้วนะครับมีคณะกรรมการ เท่าไหร่เกิน10 กว่าคนประมาณ14 คนนะครับ ก็คือเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีเป็นประธานรัฐมนตรีกระทรวง2กรรมการอีก7 คนเป็น9ผู้ทรงคุณวุฒิเลขากพฐเป็นเลขาก็10 11 12 13 14ประมาณนี้แหละครับที่มีคำสั่งออกมาแล้ว เดี๋ยวถ้าได้คำสั่งรายละเอียดมาก็จะ นำแจ้งในรอบต่อไปนะครับทีนี้ที่ผ่านมานะครับภาคใต้อยู่จังหวัดสตูล เป็นเขตพื้นที่สำคัญอันนี้รัฐกำหนดนะครับเขาคิดมาเองนะครับตะวันออกเฉียงเหนือนี่ศรีสะเกษอันนี้เป็นนำร่อง ทั้งสองจังหวัดเนี่ยนะครับคือทั้งสี่ภาคนี่แหละนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกที่ระยองภาคเหนือที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็มีภาคกลางที่กาญจนบุรีชายแดนภาคใต้3จังหวัดก็มีนราธิวาสเพราะนั้น ใน6จังหวัดเขตนวัตกรรมเนี่ยนะเป็นนำร่องของประเทศนะครับ ต่อมา ยุทธศาสตร์ชาตินะครับกับแผน12อันนี้ก็ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับก็ควรจะรู้ว่า แผนหรือยุทธศาสตร์ชาติหรือแผนแม่บทในการพัฒนาประเทศเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็มา2ทางแต่ว่าเดี๋ยวนี้ใหญ่สุดตามกฎหมายเนี่ยคือ ยุทธศาสตร์ชาติ20ปีนะครับเกิดจากรัฐธรรมนูญ ปี60มาตรา65นะครับ ใหญ่กว่าแผน12แล้วตอนนี้เพราะว่า ได้ครอบคลุมทั้ง20ปีนะครับส่วนแผน12เนี่ย5ปีเป็นแผน5ปีเป็นแผนระยะกลางแต่แผน20ปีเนี่ยยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเป็นแผนระยะยาวนะครับ ก็เริ่มใช้กันตั้งแต่2569นะครับ2550 60นะครับ61ก็เริ่มแผนนี้เริ่มประกาศนะครับเป็นแผนยุทธศาสตร์ชาติที่ประกาศใช้ตั้งแต่60ถึง79นะครับเป็นแผน เป็นยุทธศาสตร์พัฒนาประเทศนะครับเอาตอนนี้เรามาดู แผนยุทธศาสตร์ชาติก่อนนะครับ ปี 2561 ถึง 80 นะครับแต่ว่าตัว กฎหมายเนี่ยก็คือให้เริ่มตั้งแต่ปีถ้า 60 มันจะ 79 แต่ถ้า 61 ก็ต้อง 80 นะครับ อันนี้เป็นกฎหมายที่ออกนะครับ วิสัยทัศน์ประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับตาม คติพจน์ก็คือมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน มั่นคง วิสัยทัศน์เนี่ยสำคัญครับต้องจำนะครับประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนและเป็นประเทศพัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าดูใน <coughs> ประเด็นเนี่ยคือ เป็นประเทศพัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั่นก็คือว่าภายใน 20 ปีนะครับประเทศไทยจะมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน เป็นประเทศพัฒนาแล้วเดี๋ยวนี้เรายังไม่เป็นประเทศพัฒนานะครับเป็นประเทศ กำลังพัฒนาแต่ว่า ถ้าดูตามรายได้เนี่ยเราก็กำลังอยู่ใน กลุ่มประเทศรายได้ ปานกลาง ค่อนข้างสูงก็คือใกล้จะเป็นประเทศที่หลุดพ้นความยากจนก็คือเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วแต่ยังไม่ถึงนะครับเขาบอกอีก20 ปีจึงจะถึงจริงๆแล้วเนี่ยเราพูดกันมาจะหลุดพ้น มาหลายรอบแล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันก็จะมีวิกฤตตั้งแต่ปี 40 มาแล้วก็ 60 นี่ก็ มาวิกฤตซาร์ก็น่าจะ ลงกันถอยลงไปสักหน่อยเพราะว่า เท่าที่ดูข่าวเนี่ย ทาง ADB ก็คือธนาคารเพื่อพัฒนาเอเชียเนี่ยบอกว่า เศรษฐกิจไทยจะ ต่ำลงกว่าระดับพัฒนาระดับต่ำกว่า0ก็คือ 0.2 หรือ 0.02 เนี่ยนะครับเห็นว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้น จะไปเป็นประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยคงจะ รออีก 20 ปีเนี่ยจะไหวหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ EEC ก็จะ มาช่วยหนุนได้แค่ไหนยังไม่รู้ ก็ดูกันเอานะครับแต่ก็ให้เข้าใจว่าเราตั้งเป้าหมายไว้ว่า 20 ปีข้างหน้าเนี่ย จะมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนแล้วก็เป็นประเทศพัฒนาแล้วด้วย การพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับคติพจน์อันนี้มักออกข้อสอบนะครับมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน มั่นคงคืออะไรปลอดภัยจากภัยและการเปลี่ยนแปลงนะครับ มั่งคั่งก็คือเรียกว่ามีรายได้นั่นแหละนะครับมีรายได้สูงยั่งยืนก็คือ เรียกว่ามีรายได้สูงตลอด นะครับ นั่นก็คือ เป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติ 2561 ถึง 2580 นะครับ ในส่วนของ ยุทธศาสตร์ชาติก็จะมาเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 12 ซึ่งประกาศใช้พร้อมกันเลยนะครับปี 2560 ถึง 64 ยุทธศาสตร์ชาติก็มาหลังหน่อยแต่ว่าควบคู่กันนั่นแหละนะครับก็ ปี 2561 ถึง 80 นะครับแต่ว่าพอมาควบกันก็ จะลงมาตรงนี้นะครับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจ สังคมแห่งชาติเนี่ยเป็นฉบับที่ 12 นะครับเราทำมาแล้ว 11 รอบรอบละ 5 ปีรอบแรกเนี่ย6 ปีมีปีเดียวนอกนั้น 5 ปีหมดนะครับตั้งแต่ฉบับที่ 2 มาถึง 12 เนี่ยอย่างละ 5 ปีนะครับแต่รอบครั้งแรกเนี่ย6 ปีเพราะว่า คงจะเลขไม่รวมไม่ตรงหรือว่าอาจจะ เสียให้มันลงท้ายด้วยเลข 4 เลข 5 พอดีนะครับจะ สวยงามทีนี้ ในการพัฒนาเนี่ย นะครับ 12 ฉบับที่ผ่านมาเนี่ยผลการพัฒนาเนี่ยเป็นที่พอใจนะครับถ้าไม่มีวิกฤตอะไรต่างๆเนี่ย การพัฒนาตั้งแต่รอบที่1จนถึงรอบที่12เนี่ยตั้งแต่เริ่มตรวจสอบว่าคนไทยมีรายได้ ต่อปีเท่าไหร่นะครับตั้งแต่ปี 2500 เศษเนี่ยนะครับ 2501 เริ่มใช้เนี่ย รายได้ของประชากรต่อปีเนี่ยเฉลี่ย 2,000 บาท นะครับตอนนี้รายได้เฉลี่ยของประชากรเป็นแสนแล้วนะครับ เฉลี่ยเป็นแสนแต่ว่าคนจริงๆไม่ได้เป็นแสนหรอกเอาคนรวยมาเฉลี่ยนะครับ ก็ มาวางแผนในฉบับที่12ก็คงจะมีการปรับนะครับอาจจะ12 13มันอาจจะ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ64ปีหน้าก็จะหมดเพราะนั้นมาปรับวิกฤตโควิดนี้น่าจะเปลี่ยน รูปแบบของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติใหม่อยู่นะครับโดยภาพรวมแผน12นะครับก็ เนี่ยนะครับหลักการก็ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนกับ คือเหมือนกับก็คือสอดคล้องกับ แผนยุทธศาสตร์ชาตินั่นแหละที่ว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศมั่นคงมั่นคงยั่งยืนและเป็นประเทศพัฒนาแล้วโดยพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็ยึด แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็คนยังเป็นศูนย์กลางพัฒนา ก็วิสัยทัศน์ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะครับเป้าหมายประเทศไทย ปี 79 จะเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยดูนะครับ ยึดวิสัยทัศน์ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีต้องจำเอาไว้นะครับแล้วก็คติพจน์มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเหมือนกันเป้าหมายใน 79 นะครับท้ายสุดท้ายของยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็ แผนนี้อาจจะตรงเป็นแผนที่10ประมาณ15 15 16เนี่ยนะครับฉบับ ก็จะเห็นว่าประเทศไทยเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับแต่ว่าเป้าหมายเนี่ยบอกไว้ว่า เศรษฐกิจและสังคมไทยมีการพัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืน บนฐานการพัฒนาที่ยั่งยืนสังคมไทยเป็นสังคม ที่ เป็นธรรมมีความเหลื่อมล้ำน้อย ดูนะครับ คนไทยเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เป็นพลเมืองมีวินัยตื่นรู้และเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองตลอดชีวิต เนี่ยนะครับนี่คือเป้าหมายแบบ เชิงคุณภาพที่พูดไว้นะครับ ก็ คร่าวๆก็จะมา มียุทธศาสตร์10ยุทธศาสตร์นะครับ ก็เป็นแนวทางการพัฒนาประเทศทีนี้ก็มาดูนโยบายรัฐบาลนะครับ ประยุทธ์2นะครับได้แถลงนโยบายวันที่25กรกฎาคม2562นะครับมีนโยบาย ทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ สองกลุ่มใหญ่ๆก็คือนโยบายหลักในการพัฒนาประเทศกับนโยบายเร่งด่วน นะครับตามรัฐธรรมนูญต้องรัฐบาลต้องแถลง ต่อรัฐสภานะครับก็ มาดูที่มันเกี่ยวข้องกับ การศึกษานะครับในข้อ 8เดี๋ยวก็ดูนะครับตรงข้อ8ไหม ไล่เรียงมาก่อนเพราะว่าเสนอยาวมากนะครับ ก็เน้นเรื่องเศรษฐกิจและก็การลงทุนนะครับการลงทุนใน EEC แล้วก็การพัฒนาประเทศ อย่างที่เราเห็นกันนี่แหละในเรื่องของ ถนนหนทางมีการพัฒนาทั่วประเทศนี่นะครับนโยบายรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา ข้อ 8 นะครับ การปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้และการพัฒนาศักยภาพของคนทุกช่วงวัยอันนี้ก็ รัฐบาลได้แถลงนโยบาย อันแรกเลยก็คือการส่งเสริมพัฒนาเด็กปฐมวัย นะครับเป็นการเตรียมความพร้อมก็อยู่ในยุทธศาสตร์และอยู่ใน หลักสูตรก็จะพูดอยู่คำเดียวกันก็คือ เนี่ยนะครับ ให้มีระบบพัฒนาเด็กแรกเกิดอย่างต่อเนื่องจนถึงวัยเรียน ก็คือ 0-6 ปีนะครับเพื่อสร้างคนไทยให้เป็นพัฒนาเต็มตามศักยภาพผ่านครอบครัวและ ทุกรูปแบบครับไล่เรียงมาจากบ้านแล้วก็มาที่โรงเรียน พัฒนาบัณฑิตพันธุ์ใหม่ข้อที่2พัฒนาอาชีวะ ดึงดูดคนเก่งจากทั่วโลกมาร่วมทำงานกับการศึกษาคนไทยวิจัยพัฒนา ตอบโจทย์ประเทศก็คือมาเป็นระดับอุดมศึกษานะครับ สร้างเครือข่ายวิจัยสร้างการเรียนรู้และพัฒนาทุกช่วงวัยสร้างเสริมการเรียนรู้ อันนี้ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลในข้อที่8เรียกว่า ก็เป็นไปในกรอบนะครับส่วนข้อ9นี่เป็น สาธารณสุขก็เชื่อมโยงนิดๆกับ การศึกษานะครับ ก็พัฒนานโยบายของรัฐบาล พูดง่ายๆก็มีนี่นะครับ11 ข้อนะครับ แล้วก็มีนโยบายเร่งด่วนอีก12เรื่องนะครับนโยบายทั้งหมด12การป้องกัน12ในเรื่องการป้องกันทุจริตนะครับนโยบายรัฐบาล12ข้อเร่งด่วนอีก12ข้อ นะครับจำแค่นี้แล้วก็การศึกษาอยู่ข้อไหนนะครับ นโยบายการศึกษาอยู่ข้อที่เท่าไหร่เพราะนั้นข้อสอบก็ประมาณนี้นะครับ 4-5 ข้อเล่าให้ฟังเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับเป็นนโยบายเร่งด่วน สำหรับเรื่องต่อไปก็จะเป็นสถานการณ์อื่นๆนะครับก็จะเล่าใน ตอนที่3นะครับก็ในส่วนของ การ พัฒนาหรือว่าการความเคลื่อนไหวในการพัฒนาประเทศอะไรต่างๆเนี่ยก็ อยู่ในเอกสารฉบับนี้นะครับครบถ้วนสมบูรณ์ไว้เพื่อ เราได้ศึกษานะครับก็ติดต่อเรา แล้วก็มีคนถามมาว่า ก่อนจะสอบเนี่ยจะมีการ ติวสอบพิเศษหรือเปล่านะครับเดี๋ยวค่อย ติดต่อกับเรานะครับแล้วก็จะอาจจะมี ในช่วงใกล้ๆสอบคือก่อนสอบสัก5วันก็คือคนที่เดินทางไกลก็ได้กลับไปบ้านแต่ว่าเราจะเริ่มติวประมาณ10วัน นะครับเอาแบบ ไม่เข้มข้นหรอกแต่ว่าเอาแบบเจาะลึกแล้วก็ สบายๆแบบได้ 100% นะครับประมาณ20คนก็ติดต่อเรามานะครับแล้วก็ค่อยนัดหมายเวลาหรือถ้าจะติดต่อก่อนก็จะส่งเอกสารให้ ศึกษาก่อนอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ